ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่น 4 King Archiwha 1990 กันนะครับ สำหรับวัยรุ่น 4 King นะครับผมก็สามารถเข้ามาได้ครับผมประเทศนี้ฟรีไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ขอบประเทศไว้ใต้ล่างคลิปเลย แต่วันนี้จะพาทุกคนไปดู map โรงเรียนใหม่ครับผมวันนี้เขาอัพ patch map โรงเรียนใหม่เข้ามาครับผมทั้ง4วิไลเลย ไปดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนครับผม สำหรับ map ของโรงเรียนอินทรนะครับก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วมีใครกระทืบกันอยู่นี่ ผมเข้ามาเลยนะครับก็จะเป็นนี่ป้ายเฟียๆครับสำหรับโรงเรียนอินทรอาชีวะครับ อินทระหรือเปล่า แล้วก็จะมีโมเดลโรงเรียนก็ประมาณนี้ครับมีธงครบ ก็จะมีโต๊ะคราฟด้านในตรงนี้เลยนะครับผม สามารถตีอะไรไปเรื่อยๆได้ครับ แล้วเป็นตู้ครับตรงนี้ แล้วก็มีเด็ก ทำอะไรครับเวลาน่าจะเป็นเวลาว่างครับ น่าจะเป็น คาบวิชาที่ว่างครับคาบนี้ ถือไม้ถือค้อนกันเต็มเลยอ่ะโอ้โห นี่ก็จะมีเด็กต่างสถาบันก็นอน น่าจะมานอนอาบแดดครับที่นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูวิไลอื่นกันบ้างครับ ทางเข้าโรงเรียนกนกเทคโนโลยีนะครับตรงนี้ ต่อไปก็แบบนี้นะครับเฟี้ยวเฟี้ยวหาที่ไหนไม่ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นสเปรย์นะครับผมที่พ่นแบบคำอะไรก็ได้ครับผมก็จะมีสเปรย์ครับตอนนี้เป็นองค์พ่อครับผม แล้วก็จะมีเด็กกนก กำลังคาบว่างครับตรงนี้ อันนี้มีดนตรีในหัวใจครับคนนี้ นี่เป็นโต๊ะค้าปกติครับของกนกทั่วไปครับผมตู้ก็อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีธงนะครับผม ตรงกลางนี้เป็นสปอตไลท์ครับ นี่เป็นองค์พ่อครับสามารถไหว้องค์พ่อรับของตรงนี้ได้ครับแบบกนก ไปเดี๋ยวไปดู ที่อื่นกันต่อครับ ยาวๆครับ เอาละครับผมตรงนี้ครับมาถึงโรงเรียนเทคโนโลยีประชาชื่นครับ ป้ายโรงเรียนนี่ เงาแวววับเลยครับตรงนี้ มีตาโลโก้วิไลด้วยครับ
โอเครู้เรื่อง เอาไปนว่ารู้เรื่อง
จนอะไรก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้ครับผมก็จะมีพวกโต๊ะคราฟอะไรต่างๆของ คนใน วิไลครับ แต่จะมีประตูด้านหลังเนี่ยก็คือตรงนู้นนะครับผม
เข้าทางบัวเพิ่มขยายชื่อพื้นที่หน่อยได้ไหมโอ้โหโคตรยาก
นี่ก็คือโรงเรียนครับนี่ก็เป็นโลโก้ครับผมโรงเรียนประชาชื่น
เฮ้ยนี่มันออกยากจริง
นี่ก็เป็นสนามกีฬาครับสนามกีฬาตรงกลางโรงเรียนเลยครับโรงเรียนนี้พิเศษหน่อยครับ มีสนามกีฬาโรงเรียนเดียวนะครับผมและมีโดมครับตรงนี้
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาก็มาโผล่หัวผมอะน่ากลัว
ปกคลุมอยู่ นี่ก็เป็นเด็กชื่นนะครับผม
นี่อ่ะพี่ เนี่ยบอกกับพี่เนี่ยเลยเนี่ย
ก็จะเป็นโรงเรียนของ ช่างกลนะครับ ช่างกลบูรณพลนะครับอยู่ตรงนี้เลย พาไปดูในวิไลครับเด็กๆก็ได้เป็นชาวว่างครับนั่งฟังเพลงดื่มเป๊ปซี่กันอยู่ตรงนี้เอ้ย นั่งฟังเพลงดื่มเป๊ปซี่อยู่ตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้โดน
สับสน แม้ทุกคราทุกตอน
ไปไม่ได้ครับผม มีประมาณนี้ครับ ของเรียนบูนะครับผม จะมีองค์พ่อตรงนู้นแล้วก็ ครบองค์ประกอบครับด้านในก็เป็นโต๊ะครับปกติครับผมเหมือนกันนะครับ เอานะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สามารถเข้ามากดรับเวลีก็เข้ามาเดินเล่นหรือว่าเข้ามาเล่นได้เลยปกตินะครับผม แต่ผมจะทิ้งลิงก์ที่ขอบประเทศไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้ครับผม แล้วเจอกันครับ